สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา บอกวิธีการ บั้งท่อ หรือการสับท่อเป็น แว่นๆเพื่อจะเอามาประกอบเพื่อรับโค้งกับชิ้นงาน อันนี้เป็นแป๊บที่ผมจะเอามาสาธิตทำให้ดูนะครับ ก่อนแรกเราต้องรู้ก่อนว่าโค้งที่เราจะทำเนี่ยมันจะแคบหรืออะไร ถ้าอย่างงาน ที่เขาทำประจำอยู่แล้วเป็นงานท่องานอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีองศาของเขาที่เขาตั้งไว้ อย่างถ้าพวกเรา มีเครื่องมือธรรมดาบ้านๆแบบไฟเบอร์ตัวนี้ก็ ใช้ ตั้งองศาตรงนี้เอาครับ คือให้มันเอียงเล็กน้อยเพื่อ โค้งเราจะได้ไม่หัก อย่างเราตัดรูปนี้ก็คือจะให้มัน อยู่ประมาณนี้ให้มันเป็นออกตัว วี แต่ตรงนี้กับตรงนี้ไม่ควรจะห่างเกินครึ่งเซน เพื่อว่าเวลาเราต่อโค้งมันจะเนียนมันจะไม่เป็นการ คอดเป็นการหักนะครับ เดี๋ยวมาดูการตัดกัน เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูสักสิบชิ้นแล้วก็ เจียแล้วมาประกอบให้ดูครับว่ามันจะได้โค้งแบบไหน ส่วนชิ้นงานที่เราจะทำเราต้องการโค้งแบบไหนมันก็ อยู่ที่เราตัดตรงนี้นะครับ อยู่ที่เทคนิคของช่างแต่ละคน อย่างการตัดนี่ก็คือ บางคนที่ไม่เคยตัดก็จะจะไม่เข้าใจเรื่องว่าเอ๊ะทำไมตัดแล้วให้มันเป็นตัววีนี่เราก็แค่หมุนพลิกไปอีกด้านหนึ่ง พอเราหมุนพลิกไปอีกด้านหนึ่งมันก็ จะเป็น รูปนี้ เนี่ยครับเห็นภาพไหม อ่า พอตัดเสร็จแล้วเราก็พลิกไปอีกด้านหนึ่ง พลิกไปพลิกไป ส่วนเราจะเอาชิ้นแค่ไหนเรา ถ้าเป็นช่างแบบที่เครื่องมือไม่ครบก็ ใช้ขีดตรงนี้เอาครับ แล้วเวลาเราตัดเราก็ดัน แล้วก็เล็งแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆพอชิ้นต่อไปก็ดันสุดเท่านี้ เดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็ประกอบให้ดูสักสิบชิ้นนะครับ อย่างที่เราเห็นเขาเชื่อมกัน สวยๆมันจะมีแบบเครื่องตัดที่ใช้ เป็นใบโลหะนะครับแล้วก็มีน้ำหล่อเลี้ยง ตัดแล้วก็แทบจะไม่ต้องเจียอะไรมากมายเลย ไม่เหมือนของเราของเรานี่เครื่องมือแบบบ้านๆตัดแล้วก็ต้องเจียแต่งเพื่อให้เวลาเรามาประกบกันแล้วมันจะสนิทและเชื่อมสวยครับ นี่ก็สาธิตให้ดูครับก็อาจจะไม่เนียนมาก เพราะถ้าทำจริงๆในงานจริงผมจะต้องคว้านคว้านข้างในนี้ออกจนหมดนะครับ แต่นี้คือสาธิตให้ดูบอกเทคนิคการตัดการ ประกอบเฉยๆครับ สำหรับการเจียนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะหินเจียผมจะไม่ใส่กาบเหมือนบางช่างบางท่านครับ เพราะว่าคนถนัดซ้ายจะเครื่องมือจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้คนที่ถนัดซ้าย เหมือนผม อย่างทีนี้ก็ เจีย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาประกอบเพื่อให้ดูว่าการ ทำเป็นโค้ง อย่างท่อมอไซค์ท่อ รถยนต์ ท่ออินเตอร์อะไรพวกนี้เขาทำกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผม เสียบปลั๊กตู้เชื่อมแป๊บหนึ่ง ส่วนการปรับกี่องศานี่เนี่ยผม ไฟเบอร์ตัวนี้มันค่อนข้างจะ ขี้สนิมเยอะมากผมหาตัวเลขไม่เจอนะครับ ก็เดิมๆคือ เขาจะตั้งอยู่ที่ศูนย์ ใช่ไหมครับเพื่อตัดแนวฉาก ตั้งอยู่ที่ศูนย์เราก็เอียงมานิดนึงเพื่อ สมมุติเวลาเราจะตัดเนี่ยเราวัดแป๊บเลยครับ จากตรงนี้ ถึงตรงนี้ ดูเป็นแนวเส้นตรงขึ้นมา ให้มันอยู่ประมาณสักครึ่งเซนเนี่ยจากตรงนี้ถึงตรงนี้ครับ ครึ่งเซน แล้วพอเราจะตัดอีกฝั่งหนึ่ง เราก็ วัดจากตรงนี้มา แล้วก็เอียงออกมานี่ ให้ระยะห่างตรงเนี้ย มันเยอะกว่าข้างล่างครึ่งเซนครับ ไม่ว่าจะกรณีแป๊บเล็กหรือแป๊บใหญ่ แล้วก็ลองทำดูแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำไม เราต้องตัดอันนี้ เพราะว่าเวลาเราประกอบแล้ว เนี่ยมันจะรับโค้งกันครับ มันจะรับโค้งกัน ถ้าเราตัดตรงข้างบนเยอะไป ข้างล่างน้อยไป มันก็จะกลายเป็น เป็นหักอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่รับโค้งกัน แต่ถ้าเราตัดข้างบน กับข้างล่างเนี่ยห่าง อันนี้สมมุติอันนี้ครึ่งเซน ข้างบนก็เซนเซนหน่อยๆเพื่อมันจะได้องศาของมันพอดีครับ เพราะงานผมจะไม่มีสเปคคือขึ้นงานสดๆเลย ถ้าเราทำงานแบบที่เขา กำหนดสเปคมาอยู่แล้ว เราก็จะมีองศาของเราอยู่แล้ว คือเราจะทำมันจะช้าตัวแรก งานที่เราได้ได้แบบมา สมมุติได้ท่อมาลูกนึง อยากจะได้งานแบบนี้เราก็ตัดครั้งแรกเราก็จดไว้เลยว่า ตรงนั้นกี่องศา ตรงนั้นกี่องศา เราก็วัดไว้เลยแล้วก็จดไว้ พอตัดครั้งต่อไปมันก็จะได้ท่อที่เหมือนกันทุกตัว เพราะว่าเราตัดองศาเท่ากัน อันทีนี้มาดูกัน ต่อ ก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็ ว่างเมื่อไหร่ก็ทำเลย อาจจะเช้าไปหน่อยนึง บางคน อาจจะยังนั่งกินกาแฟอยู่เลย ตู้เชื่อมก็ไม่ค่อยดี เพราะว่าที่นี่มันเป็นอู่รถครับ มันก็เลย ใช้ตู้เชื่อมที่ค่อนข้างยังไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่ เพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นงานรถงานอะไรพวกนี้ ผมก็นานๆจะได้จับตู้เชื่อมสักที อย่างเห็นไหมครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็เป็นแนวโค้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ขอแค่ ในในสูตรของผมนะครับของท่านอื่นอาจจะไม่รู้ขอแค่ข้างบนกับข้างล่างอ่ะต่างกันอย่าให้เกินเจ็ดมิล คือข้างล่าง ข้างล่างเจ็ดมิลข้างบนก็ตัดสิบสี่มิลอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะได้โค้งของมัน ถ้าข้างล่างห้ามิล ข้างบนก็เป็นหนึ่งเซน ครับมันจะได้โค้ง มันจะไม่หัก หักในที่นี้ก็คือ แบบนี้ เนี่ย ถ้าเราตัดในองศาที่มันเฉียงเกินไป มันก็จะหักเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะเหมือนการเข้าฉากเลย แต่ถ้าเราตัดให้องศามันน้อยลง มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ความจริงไม่ไม่ยากนะครับงานพวกนี้ยิ่งถ้าเรามีเครื่องมือพร้อม เครื่องมือแบบว่าที่ช่างพวกนี้เขาทำกันเขาจะ โอกาสงานที่มันจะออกมาสวยมันจะค่อนข้างเยอะเพราะว่า ไม่ว่าจะการตัด หรือการเชื่อม บางท่านเขาก็จะมีตัวจับหมุนเชื่อม เราแค่เราแค่จับ หัวเชื่อมไว้นิ่งๆแล้วก็กด ให้เป็นจังหวะ และตัวหมุนของมันเนี่ยมันก็จะหมุนตามจังหวะมือเราอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ย ถ้าเราอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยยังไงแนวเชื่อมของเราก็ตรงยังไงก็ออกมาสวย ถ้าช่างเชื่อมไม่เอาเข็มไปโดนชิ้นงาน แต่ถ้าโดนชิ้นงานเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะดำทีนี้มันก็จะพาไม่สวยตลอดแนว ก็คือฝึกอะครับฝึกจนกว่าเราจะนิ่ง และตัวหมุนของมันเนี่ยมันก็จะนิ่ง นิ่งกับนิ่งเจอกันคือมันจะไม่ส่ายแล้วก็จังหวะนิ้วที่เรากดเนี่ยสำคัญ จะต้องพร้อมกัน อ่า ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็จะได้ครึ่งวงกลมนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ส่วนโค้งของท่อแล้ว เดี๋ยวผมไปหยิบท่อมาให้ดูครับ เออ อย่างลูกนี้ผมทำไว้นานแล้วนะครับ ทำไว้นานแล้วทีนี้เจ้าของรถเขาเอารถมาเข้ามาทำสีที่อู่รถเครื่อง มาทำสีถังทำอะไรใหม่หมด นี่ครับ อันนี้คืองานจริงที่ผมทำไป ก็คือสังเกตนะครับ อันนี้ครึ่งเซน เอ้ย อันนี้เจ็ดมิล อันนี้ก็จะสิบสี่มิล ไม่ว่าจะท่อเล็กท่อใหญ่ แต่มันจะใหญ่กว่าอันที่ผมสาธิตให้ดู เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็จะได้โค้ง โค้งที่สวย สำหรับคนที่เขาทำงานพวกนี้อยู่แล้ว เขาจะมอง มองปุ๊บว่าช่างอ่ะ ตัดองศา เป็นไหม คือพอตัดปุ๊บแล้วเนี่ย เราไม่ได้ใช้ข้องอมาตัดเนี่ย ดูแนวโค้งอันนี้ครับ มันหักไหม ถ้ามันสามารถไปได้อย่างลื่นแบบว่าโค้งผิวสวยเนี่ย แสดงว่าช่างคนนี้ก็มีประสบการณ์ที่ทำงานด้านนี้มาพอสมควรครับ เขาจะดูกันตรงนี้ <coughs> นี่ก็ได้ประมาณนี้ครับ <coughs> โอ้พี่ พี่ชูชาตินี่ซ้ายเหมือนกันเหรอครับ <coughs> วันซ้ายด้วย คนซ้ายเหมือนกัน แล้วก็เกิดพฤหัสเหมือนกันด้วยนะ <laughs> แต่การเชื่อมนี่ผมจะไม่มี เอ่อ ตัวจับหมุนนะครับ รอยเชื่อมก็อาจจะ สวย สู้คนที่เขาทำประจำอยู่แล้วไม่ได้ครับ เพราะว่า งานผมมันจะค่อนข้างหลากหลายมาก ผมอยู่จุดนี้ผมก็ทำงานแบบ ก็รถคันหนึ่งครับ ทำทุกอย่าง <laughs> เอาให้ทำอะไรก็ทำ อยากได้ความรู้ก็ขยันเอา แต่ทำได้ครับ ทุกท่านทำได้อยู่แล้ว เพราะงานพวกนี้ผมว่าคิดว่ามัน ไม่ยาก แต่มันต้องอาศัยว่าทำความชำนาญกับมันหน่อย อย่างเรามีเศษแป๊บเศษอะไรเราก็มาตัดบ้างบ้างบ้างทำ บ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเข้าใจว่า แนวโค้งของมันเนี่ย แบบไหนมันถึงจะสวย ถ้ามันหักปุ๊บก็คือไม่สวย แต่ถ้าเราทำให้มัน slope โค้งสวยได้ก็คือ อ่ะ อันนี้เราเริ่มเริ่ม เริ่มเข้าใจ เริ่มเข้าใจเทคนิคในการทำ ของมันแล้วทีเนี้ย พอเราเข้าใจปุ๊บ เราเป็นช่างเราเชื่อมได้อยู่แล้ว เราตัดเป็น เราจะทำยังไงก็ได้ งานแนวนี้ คือเราเราก็ทำได้เหมือนช่างคนอื่น ยิ่งถ้าเครื่องมือเรามี เราก็ ยิ่งทำได้ดีขึ้นมาครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ย ตู้เชื่อมก็ ไม่ได้แพงอะไรมากมาย Lazada สามพัน กว่า เดี๋ยวก็จะลองเชื่อมให้ดูสัก แนวสองแนว แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำไฟรถต่อแล้วครับ อาศัย มือนิ่งๆเอา ส่วนเรื่ององศา ทำตามที่ผมบอกครับ แค่ แค่เข้าใจว่า เราตัดข้างล่าง กี่มิล ข้างบนเราก็คูณสองเข้าไป เราตัดข้างบน อ่ะสมมุติตัดข้างบนสองเซน เราก็ไม่ควรห่างเกิน ครึ่งเซนก็ตัดข้างล่างไปเซนครึ่ง ข้างบนสองเซน ข้างล่างเซนครึ่ง อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ทำให้ดูแล้วเนาะ เคย มีพี่ท่านหนึ่งเขา พี่คนหรือสองคนเนี่ยแหละที่บอกว่า หาองศายังไงอะไรยังไงก็ มันไม่เกี่ยวกับการหาองศานะครับ ก็แค่เราทำความเข้าใจว่า เราจะตัดยังไงให้มันรับโค้งกันแค่นี้ ก็มีเวลาก็มาทำให้ดูกัน อันนี้ก็คือบอกคนที่เขายัง ไม่เข้าใจเทคนิคหรือว่าทำยังไม่ได้นะครับ ส่วนคนที่ทำได้แล้วก็ ดู ดูเป็นวิทยาทานก็ได้นะครับ ผมก็ฝีมือก็พอปานกลางไม่ถึงกับเก่งมาก แต่ก็อยากจะแบ่งปันความรู้ครับ เพราะว่าเคยมีคนเขาขอไว้ อันนี้ก็จะเชื่อมไม่สวยแล้วครับ เพราะว่า ทำให้ดูเฉยๆรีบๆ <laughs> ส่วนใครที่เข้ามาดูไม่ทันก็ ย้อนกลับไปดูนะครับ ก็เดี๋ยวโพสต์ลงในกลุ่ม ก็ว่าด้วยเรื่องการ ตัดบั้ง ท่อ หาองศา แต่สำหรับผมผมไม่เรียกการหาองศา ผมเรียกว่าเทคนิค ก็แค่ตัดตรงนี้เท่าไหร่ อ่า ตัดสองเซนข้างล่างก็เซนครึ่ง ให้มันต่างกันครึ่งเซน สมมุติเราอย่าให้มันเกิน เจ็ดมิลนะครับ เป็นดีที่สุด สมมุติเราตัดข้าง อ่า ข้างบน เซนครึ่ง เราก็ตัดข้างล่างเซนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวโค้งมันก็จะ slope รับกันเอง เพื่อ เอ่อ เพื่อเขาจะได้มองว่า เออ เฮ้ย ช่างคนนี้ก็ทำได้ทำเป็นนะ เข้าใจงาน อะไรอย่างเงี้ยครับ ความจริงนะมันก็ไม่ได้ยากหรอก แค่เทคนิคนิดเดียว ส่วนการตั้งเงี้ย ก็ เราวัดเลย เราวัดแป๊บก่อน วัดแป๊บก่อน เราจะตัด เราเอียงนิดเดียว เราเคาะให้มันเอียงนิดนึง อ่า อย่างตัวนี้มันจะเป็นเลขศูนย์ แล้วก็มาเลข เอ่อ เลขอะไรอะ เลขสิบใช่ไหม เนี่ย ให้มันเอียงออกมานิดเดียว แล้วพอตัดเสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้วเราก็ไปหาฉากมานะครับ อ่า ไม่ต้องฉากก็ได้ <coughs> เราดูครับ เราจับเนี่ย จากปลายเนี้ย ดูร่องห่างเนี้ย จากตรงเนี้ย ให้มันอยู่ครึ่งเซน เห็นไหมครับ ร่องห่างอ่ะ ให้มันอยู่ประมาณครึ่งเซน สองฝั่ง พอเราตั้งเสร็จแล้ว เราก็พลิกตัดไปอีกฝั่งหนึ่ง ยังไงฝั่งนี้มันก็ต้องห่างเท่ากับข้างหน้าอยู่แล้ว เพราะองศาเรา ตั้งที่ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมครับ อ่าวันนี้ก็ ขอไลฟ์ไว้ให้ดู แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ยินดีตอบทุกกรณีครับ แต่ถ้า ทำผิดขั้นตอน อะไรตรงไหนก็ แนะนำได้ครับแนะนำบอก เทคนิคอะไรได้ผมรับฟังหมดแหละครับอะไรที่เป็นความรู้ ส่วนใครอยากได้ความรู้ผมก็บอกได้หมดเลยครับถ้าผมมีเวลา โอเคครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย